ชาบู
ใส่เลยป่ะขอลองหน่อยนะ
มันเยอะใช่ไหม
อ่ะลอง
ใส่เลยป่ะเดี๋ยวลอง
วุ้นเส้นหน่อย
รอให้
thank you ขอบคุณค่ะ
หมูไก่ค่ะ
เมื่อกี้
ไม่รู้ว่าเขา
เอ้
แล้วเขาก็มาเสิร์ฟใช่ไหมอะ
ค่ะเขามาเสิร์ฟให้สั่งได้ไม่อั้น
เออ แล้วได้กินกี่จาน
10 จาน
ซุปใช่ไหมซุป
โอ้ยนี่เริ่มแล้วเหรอ
ใส่เลยอ่ะ
ใส่ฟองเดียวเองเหรอวุ้นเส้นวุ้นเส้นแช่แล้วนะแช่แล้วนะ
ใส่แล้ว
ต้องใส่ไข่ไปเลยใช่ปะ
พี่ไม่ขึ้น พี่เลนราดไข่เยอะๆเลย
ในเส้นที่พี่ไปอยู่
ไม่แสบท้องเพราะว่ากินแจ่ว
ใช่
อะไรนะ
เดี๋ยวก็กลับพร้อมกันเลยสิ
ไม่ใช่รูเป็นแบบว่าเปิดอะไร
ตอนไหนเส้นที่หลุดนะคะ
ตอนแรกตอนที่
เป็นแต่คนไทยทั้งร้านเลยใช่ไหม
ดูดีไข่ปะยู
I'm ready.
ไข่ใครคะพี่ ไม่รู้เชียนไม่อยู่อ่ะ
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอหรอ
ไม่ขอตีไข่
อ่าฮะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อร่อยมาก
น้ำจิ้มอร่อยสุดๆรู้สึกอยากกิน
ความรู้สึกความรู้สึก
ขึ้นมาเลย
น้ำจิ้มสุดยอด
เมื่อกี้กำลังจะหลับ
โอ้ย
ทุกอย่างเปลี่ยนไปฮะ
เมื่อกี้แบบ
ที่แบบง่วงนอนมาก
ตื่นเลยค่ะ
ถ้าน้ำจิ้มเติมได้ด้วยอ่ะ
เมื่อกี้พูดเหมือนจิ๊บเลยน้ำจิ้มกลับบ้านแต่จิ๊บยังซื้อนะ
มาแล้ว
ขอถุงขอถุง
เฮ้ยพี่
ถ้ามันเริ่มร้อนเราต้อง
เละแล้วเหรอพี่ยูชอบเละๆปล่อยมันเลย
อ่ะเดี๋ยวมันจะล้นนะตักน้ำมันกันก่อนป่ะ
เอาเราตักน้ำ
ก็ตักน้ำตักผักออกไปก่อน
เอากระบวยมาตักเลยค่ะ
หรือว่าหมูไก่ใต้อ่ะ
อันนี้เนี่ย รู้ใช้นี้ก็ได้อันนี้
ใช้ช้อนก็ได้ไม่เป็นไรมันสุกแล้วช้อนใหญ่อยู่
ขอน้ำตักอันนี้ได้ป่ะมันมีไข่อยู่
อ๋ออันเนี้ย
กินแล้วนะคะแต่ว่าเหมือนกุ้งจะ
ใส่ไหม
แสบท้องอ่ะ
อย่าง
อ๋อนี่คืออยากกินใช่ไหม
แจ่วไปเยอะมากเลย
ขนาดนั้นเลย
คิดถึงภูอ่ะ พี่เด่นชอบนี้ป่ะเนี่ย
อะไรนะ
หน้าตาเงี้ยชอบเงี้ยป่ะเนี่ย
นี่คือวงอะไรไม่รู้เลย
นี่ไงทำอะไรตอนนี้ทำอะไรตอนนี้อีกเราเห็นไม่ได้นะแบบเนี้ย
ใครอ่ะ
ชอบ
นี่คือวงอะไร
อะไรอย่างเงี้ยแบบสตรอเบอรี่ชีสเค้กอย่างเงี้ย
ตื่นแต่เช้ามาดูใช่ป่ะ
ไม่รู้จักเหมือนกัน
โอลิฟ
วงอะไรนะ
โอลิฟ
วงอะไรวะ
ผักกินได้แล้วมั้ง
อ๋ออันเนี้ยเหรอ
รสแทนที่ใส่แล้วนะ ตัวใหญ่มาก
เนี่ยเหรอ
ที่เขาบอก
ที่เขาโฆษณาไว้เหรอ เขาทำงานหาเงินมากินที่นี่ใช่ไหมฮะ
นั่งรถมาคุ้มไหม นานๆเดือน พี่ยูกินค่ะ
จ้ะ
โอ้ยนี่ขอ request อีกนะเนี่ยร้านเนี้ย
อ๋อลองรสแรกรสแรก โอ้โหสุดยอด
อร่อยใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวใส่
รสแรกแซ่บ
กินไหมกินไหม ยังไม่ได้กินยังไม่ ได้กิน แซ่บอะไรแซ่บอะไร
ขาดข้าวเหนียว
จิ้มอ๋อสั่งเพิ่มไหมล่ะ
น้ำจิ้มอร่อย